รู้ไหมครับว่ามีสสารประเภทหนึ่งที่ทุกคนรู้จักที่ถูกค้นพบบนพระอาทิตย์ก่อนที่จะถูกค้นพบบนโลก เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันคืออะไรคำถามหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์รุ่นเก่าสนใจมากก็คือพระอาทิตย์มันคืออะไร แน่นอนเราไม่สามารถไปที่พระอาทิตย์ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราสามารถวิจัยเรื่องแสงที่มาจากพระอาทิตย์ได้ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งโจเซฟฟอนฟานฮอฟเฟอร์ที่ค้นพบว่าตอนที่เขาเอาแสงจากพระอาทิตย์ใส่เข้าไปในปริซึมเพื่อแยกมันออกมา มันจะมีแสงบางสีที่ขาดไป ซึ่งจะเกิดเป็นเส้นดำๆแบบนี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็รู้ว่าถ้าเราเอาแสงจากแก๊สต่างๆ ใส่เข้าไปในปริซึมมันก็จะเกิดเป็นเส้นเหมือนกัน ประมาณ สี่สิบ ปีหลังจากที่ฟานฮอฟเฟอร์ได้ค้นพบเส้นของเขา นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งก็เห็นว่าเส้นพวกนี้ถ้าเราเอาไปเทียบกับเส้นของแก๊สที่เกิดขึ้นบนโลก มันจะตรงกันพอดี อย่างเช่นเส้นของไฮโดรเจน ซึ่งคือเส้นพวกนี้ แน่นอนนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาสสารเพื่อจะ match เส้นพวกนี้ให้ได้ทั้งหมด แต่ว่าไม่ว่าเขาจะลองอะไรก็ตาม มันมีเส้นบางเส้นที่เขาไม่สามารถหาได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เลยเกิดไอเดียว่า เส้นพวกนี้อาจจะมาจากสสารประเภทหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นบนโลก เขาก็เลยตั้งชื่อสสารตัวนี้ตามชื่อของพระอาทิตย์ฮีลิออส ซึ่งแปลงออกมาเป็นสสารที่เราเรียกว่าฮีเลียม และทำไมเขาถึงไม่รู้ว่ามันมีฮีเลียมบนโลก ฮีเลียมเป็นแก๊สประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า noble gas ซึ่งแก๊สประเภทนี้จะไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับสสารอื่นๆเท่าไหร่ ซึ่งแปลว่าการที่จะค้นพบฮีเลียมมันค่อนข้างยาก เพราะมันไม่ค่อยมีผลกระทบกับสสารที่อยู่รอบมัน และนอกจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนฮีเลียมให้กลายเป็นของเหลวที่เราสามารถมองเห็นได้ ฮีเลียมกลายเป็นของเหลวที่อุณหภูมิลบสองร้อยหกสิบเก้า องศา ซึ่งแน่นอนเขาไม่สามารถทำได้ในเวลานั้น ฮีเลียมก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสสารเดียวที่เราค้นพบบนพระอาทิตย์ก่อนที่เราจะเจอมันบนโลก